ร้อยแล้วจ้า แกง บ่แม่น ต้มจืดยอดบักพร้าวใส่ ยายบ่มีกระดูก ยายเลยสับหมูบะช่อเอาพี่น้องนี่ โอ้ เข้าท่าอยู่เด้ ยายก็สิกินลองเบิ่ง ตักมานี่ รู้สึกว่าแซ่บคักขนาด ความหวานนี่ก็สิบ่หลายปานใด เพราะว่ายายลวกออก น้ำหวาน น้ำนั่นเพิ่น แต่เก่ายอดพร้าวนี่มันสิหวานเด้ นี่สุดยอดเลยพี่น้อง สับหมูใส่บักหลายเลย นี่ สุดยอด สุดยอด สดตัวบาดนี่ นี่ หมูคูลูกะลีอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อันเป็นตอนยายก็เอาล้วนใส่นำกระเทียมนำผักชี นี่ หนังมัน สุดยอด สุดยอด มาซิมนำกันเด้อพี่น้อง ยายก็เคยกินอยู่ดอก ยายกิน เคยแกง เคยหยังอยู่สมัยก่อน แกงใส่ยานางยาหยังคือหน่อไม้นี่ล่ะ แต่ว่าอันต้มนี่ ต้มจืดนี่ยายก็บ่คันเคยเฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง บอกว่าพ่อใหญ่ตาพรเพิ่นก็เคยกินอยู่น่ะนะ เพิ่นเคยกิน เพิ่นอยู่ทางภาคกลางเนาะ เพิ่นเคยกิน ก็สิลองเบิ่งตัว หอมหอมพี่น้อง หอมขนาดเลย